ค่ะ ในคลิปที่สองนี้เรามาพบกันกับอาจารย์อรพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์นัทค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เราอยากให้เราได้ติดตามเรื่องเดิมจากเรื่องเดิมนะคะ The use of lexical feature ในวันนี้ก็จะได้มาเรียนเรื่องเดิมก็คือ the use of lexical feature in the use of adjective ในการใช้ adjective นะคะ use of adjective คือการใช้ adjective หรือคำคุณศัพท์ค่ะ เรามีอะไรบ้างนะคะ Describe head noun เพื่อที่บรรยายนามคำนามหลักค่ะ Comparative adjective คือ adjective ที่เป็นขั้นกว่า โดยเติม er Superlative adjective คือ adjective ที่เป็นขั้นสุดโดยเติม est หรือ compound เป็นคำที่เอามารวมกัน เราใช้ adjective นะคะ to emphasize that the product is better than others เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่าผลิตภัณฑ์ของคนอื่นๆ To persuade customer to buy product ที่จะชวนชักชวน customer ลูกค้านะคะให้ซื้อสินค้าของเรา มาดูค่ะนี่ค่ะ Panadol เป็นยาแก้ปวดชนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่า extra fight multiple thought pain เขาบอกว่าต่อต้านความเจ็บปวด แก้ปวดอย่าง extra extra เป็น adjective ขยายนะคะ pain ก็คือต้านความเจ็บปวด ก็คือทำให้ไม่ปวดนั่นเอง ออกฤทธิ์เร็ว ใช้ได้รวดเร็วและมีมีประสิทธิภาพ เขาบอกว่ามันเป็น number one pain relief brand เป็นแบรนด์ที่ทำให้ยาเป็นยาแก้ปวดอันดับหนึ่งนะคะ มาดูอันที่สองค่ะ เป็นรูป coffee machine นะคะ ถ้าจะดื่ม coffee ก็เป็น delicious coffee เป็นกาแฟที่อร่อย หรือ original coffee คือเป็นกาแฟที่เป็นรสแบบดั้งเดิมค่ะ อันนี้ Tefal นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า normal price is eleven thousand nine hundred ninety อันนี้เราจะ reduce price เหลือแค่ ten thousand nine hundred ค่ะ เป็นยี่ห้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เขาบอกว่ามันเป็น zero in zero percent installment นี่หมายความว่าให้ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือนค่ะ มาดู comparative adjective นะคะ adjective ขั้นกว่านะคะ Face I D even easier than and uh, more secure than Touch I D. Face I D เนี่ยดีกว่าง่ายกว่าที่จะใช้มากกว่า Touch I D นะคะคือเป็นระบบ ไอ ดี แบบสัมผัส Face I D คือเป็นระบบสแกนหน้านะคะ แล้วมันก็ปลอดภัยกว่าด้วย ต่อมา superlative adjective นะคะ การใช้ adjective ที่แสดงถึงขั้นสุดค่ะ เดี๋ยวเราดูที่ Spencer กันนะคะ เขาบอกว่า biggest cashback คุณจะได้รับเงินเงินมากขึ้นนะคะ เมื่อไร เมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ Get cashback redeem same day คุณจะได้รับเงินแบบเงินเงินคืนวันเดียวกันนะคะ same day ในวันเดียวกันค่ะ ถ้าซื้อเยอะยิ่งซื้อมากก็ได้เงินคืนเยอะมากเหมือนกัน Use of compound นะคะ compound อาจจะเป็นคำที่สองคำติดกัน คำที่เป็นสองคำเอามาเชื่อมกันโดยมี hyphen หรือคำเป็นคำที่สองมีสองคำแล้ว ต่อติด ไม่มี hyphen ก็ได้ Number one dark chocolate bar. Have you tried dark chocolate bar in Philippines? อ่า อันนี้เขาจะพูดถึงช็อกโกแลตค่ะ A taste of world class every day พูดถึง a taste of world class every day คือเป็นช็อกโกแลตที่ทานได้ทุกๆวัน Taste of world class หมายถึงเป็นช็อกโกแลตชั้นชั้น ชั้นระดับโลกค่ะ เราสามารถกินได้ทั้งวันก็คือมันไม่แพงนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ homemade chocolate เป็น locally made คือ มาเป็นช็อกโกแลตที่ทำมาจากที่บ้าน หรือที่ท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นนะคะ ยี่ห้อ Olympia ค่ะวันนี้เราก็จบเรื่อง the use of lexical feature แล้วก็ the use of adjective ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง